สวัสดีครับทุกคน คนที่เข้ามาใหม่และคนที่อยู่มาตลอด อะไรกันครับนี่ ได้เลยครับ ถ้าว่างก็จะมาบ่อยๆนะคะ ถ้าว่างก็จะมาบ่อยๆทำไมพูดเสียงเบาจังวันนี้ อืม
ไม่
ยังเลยค่ะยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ
เดี๋ยวห้องตรง
ที่นี่เพิ่งจะห้าโมงเย็นเอง อยู่กับพี่บอบอครับ
จะให้ห้องน้ำอยู่
อืมสมัครเพื่อพี่เพียวเลยเหรอ น่ารักจุง
ไม่ได้ห้องน้ำข้างล่าง จะเอามาไว้ตรงนี้ใต้บันได
อืมร้องไห้ทำไมอ่ะ ร้องไห้ทำไม ร้องไห้ทำไมก่อนคะ เป็นอะไรเหรอร้องไห้ทำไมคะ
เราไป
อืมน่าจะไม่ทันนะคะ เพราะว่า ลีกตุรกีก็ไม่รู้ว่าจะแข่งเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกันค่ะ
ห้องน้ำ
พี่บุ๋มบิ๋มคุยธุระอยู่ค่ะ บือร้องไห้ถึงพี่เพียวโกหกแหละอันนี้ พี่ไม่เอาขาอีกแล้วเหรอ
ไม่
หน่อยแหละมาเพื่อดูพี่เพียว พี่เพียวจะเข้ามาบ่อยๆนะคะ โอเคไหม
ไปหอซักล้างง่ายมีห้อง
โอเคไหม วิวันนี้คนดูเยอะจังเลย จะนอนแล้วเหรอคะ นอนไวจัง
ไม่ได้ย้ายห้องน้ำ
นอนไวจังเลย หนูเพิ่งเลิกซ้อมนะคะพี่ฝนนี่คือเพิ่งเลิกซ้อม ไม่ได้เป็น สาวหวาน
แล้วก็จะมี
อยากจะเป็นสาวหวานขึ้นมา พรุ่งนี้แข่งค่ะ สามทุ่มไทย เฮ้ย พรุ่งนี้เราแข่งกี่โมงนะ
ส่ง
สองทุ่มไทย พรุ่งนี้สองทุ่มไทยนะคะ พูดไม่ได้ค่ะ พูดลงขาไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวโดนดุ เดี๋ยวจะโดนโป้งโป้งโป้งปะลงโป้งจริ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 งโป้ง
อืม
อุ้ยถ้าไปหน้ามาหน้ามาน่าจะแหวกแบบนี้แน่ๆเลยอะ น่าจะไม่รอดนะ พรุ่งนี้เชียร์กันด้วยนะคะอู้นี่ไงเปิดม่อนเรียบร้อยแล้ว สุดปัง ปัง
เข้า
นิ้วไหนดี นิ้วต่อไปนิ้วไหนดี
มันจะเป็นห้องน้ำ มันมีตรง
ขอบคุณนะคะ คำสามีขอบคุณค่ะไปเช็คลาเขาต้องพูดอย่างนี้ พี่บอบอคุยธุระอยู่ค่ะ
ห้องครัวตรงนี้
โอเคไหมคะ
ตรงห้องน้ำ
เราเป็นสาวไทยที่อยู่ตุรกีต้องว่าอย่างนี้นะคะมีไหม ดีมากครับ แล้วพี่เพียวก็จะมาเล่นบ่อยๆนะคะ
ดูดู
จะมาเล่นบ่อยๆนะคะ โอเคไหมแก เจอกันเมษาค่ะ จีบพี่บอบอเหรอคะ ข้ามหน้าพี่เพียวไปได้ไงคะ อืม คุยภาษาอังกฤษเจ้า หนุ่มตุรกีหล่อไหมยังไม่ ยังไม่ค่อยได้เห็นเลยค่ะไม่ค่อยได้เป็น มองใครอะไรแบบนั้นค่ะส่วนมากถ้าจะไปก็เดินห้างอย่างเดียวไม่ได้แบบว่าอุ้ยอุ้ยคนหล่ออย่างนี้ ไม่มี ก็เลยไม่รู้ว่าหล่อไหม อืม ใช่แล้วครับมาพักโรงแรมครับพี่เพียวชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรดีอะถ้าไม่ชื่อเพียวแล้วจะให้ชื่ออะไรดีอะคะ สนิทกับพี่บอบอ อยู่ตอนเนี้ยอากาศค่อนข้างที่จะดีค่ะ ได้ เนี่ยเดี๋ยวโอนให้เลยบัญชีเดิมเปล่า แอมแบร์ ขอบคุณค่ะขับรถอย่างระมัดระวังนะคะบืย เรียกพี่ไม่ถนัดเรียกที่รักได้ไหมบืย บืย พูดได้คำเดียวว่าบืย วันนี้ เพียวเพียวจะมาแจกคอยด้วยนะคะแต่ว่าเราจะมาแจกกันช่วง ท้ายๆนะครับเพราะว่าช่วงแรกๆเราจะคุยกันก่อนนะครับบืยบืยบืย บืย กลับวันไหนไม่รู้ครับแต่คิดว่ากลับเมษาแน่ๆ ที่แน่ๆวันนี้ไม่ได้ทำอะไรค่ะเพราะว่าอยู่อยู่โรงแรมค่ะพักโรงแรม ก็กินอาหารโรงแรมกันอย่างเดียวเลย แสบคอไม่ไหวแล้ว มาก็แสบคอไม่ไหวแล้ว พี่เปียวอ่านแล้วแต่พี่ไม่รู้พี่เปียวอ่านชื่อถูกไหมอ่ะ พี่เปียวเล่นเฟซไหมโอก็เล่นแบบไม่เล่นนะคะเล่น ไม่ค่อยเล่นนะคะ ไม่ค่อยทำอะไรไม่ค่อยเล่นอะไรเลย ฮัลโหล เจ็บคอ ใช่ค่ะวีคนี้เยือนค่ะวีคหน้า แข่งที่นู่นหรือเปล่าไม่จำไม่ได้ ขอบคุณครับ <laughs> อะไรเนี่ยแต่ละอย่าง ไกลไหมไกลนะคะนั่งรถมาประมาณสามสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงได้ สามชั่วโมงประมาณนั้นค่ะ พี่วานเป็นอะไรกับพี่เพียว อืมเป็นแม่กับลูกหรือเปล่านะ พักห้องเดียวกับบอบอฮะ เดี๋ยวเปิดม่านแป๊บ คืออะไรอะ อืมอืมอืมกินน้ำเยอะๆนะขอบคุณค่ะกินเยอะแล้วแต่มันก็ยังเจ็บอยู่ดีอะ ยิ้มแล้วถ่ายไหมทันไหม อะไรคะน้องแอม พรุ่งนี้แข่งสองทุ่มครับซีอิ๊วขาวทำไมมันดำ อยากรู้เหมือนกันว่าทำไมซีอิ๊วขาวมันถึงดำ ถ้าใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะคะ เอาใหม่หนึ่งสองสาม โอเคโอเคโอเค <laughs> ทำไมคนชอบล้วงกระเป๋าไม่ใช่คนแรกที่ถามคำถามนี้ ไม่ใช่คนแรกที่ถามประโยคนี้จริงๆไม่ใช่คนแรกฮะ รีวิวเพื่อนร่วมทีมหน่อยน่ารักค่ะโอเครู้เรื่องจบเลยแค่นั้นเลยเพื่อนน่ารักเพื่อนน่ารักมาก มีแข่งพรุ่งนี้นะคะ อืมพี่เบลองเหรอไม่เป็นไรครับองที่แปลว่าน่ารัก ใช่ไหม ปอยครับเต้าเพียวของหนู <laughs> ตาย ตาย อ่านแล้วครับ โรคอะไรน่ากลัวที่สุดโรค ตอนนี้ก็โรคโควิดแล้วกันอะโรคอะไรอะ โรคอะไรอะพรุ่งนี้ไม่เอาห้าเซตแล้วนะ
ว่าห้าเซต
เออมันต้องพูดว่าห้าเซตมันจะได้ไม่มีห้าเซตเพราะเมื่อไหร่ที่พูดว่าไม่เอาห้าเซตนะห้าเซตทุกที <laughs> จะบอกว่าพรุ่งนี้ห้าเซตอีกแน่นอนถ้าพูดแบบนี้ ระหว่างแมวกับหมาพี่ชอบหนูค่ะอืม ไม่อะพี่ชอบทั้งหมาและทั้งแมวแล้วก็ชอบหนูด้วยได้ไหมแบบนี้ได้ไหม พี่ฝนช่วงนี้ทำงานหนักใช่ไหม <coughs> เจ็บคอเจ็บคอ จีบพี่เพียวจริงเปล่า ชอบก็จีบ จีบแบบนี้ หรือเปล่าคะ แบบนี้หรือเปล่า โลกที่ไม่มีพี่เพียวตาย ตุยไปเลยจ้ะ อ๋ออยากให้พี่เพียวเล่นทางเสร็จลุ้นมาก ถามสภาพพี่เพียวกับพี่บอบอก่อนไหม ถามสภาพพี่เพียวกับพี่บอบอก่อนนะ ชอบนักวอลเลย์บอล <laughs> ชอบพี่บอบอค่ะ ได้ปะ ถ้ามีโอกาสก็มาเจอกันได้นะคะที่ตุรกีค่ะ วันนี้เราไม่ได้มาขายเสื้อนะคะ เรามาขายขำค่ะ ใช่มั้งคะกาบี้ยี่สิบเจ็ดหรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ โอ้วันนี้สวย อู้วันนี้เป็นสาวใช่ไหมพี่ไอซ์วันนี้เป็นสาวค่ะ หูฟังร่วง โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไป ไปไลฟ์สดขายเสื้อกัน ดีไหมคะ ทักไอจีพี่เพียวได้ไหมทักได้ แต่ไม่รู้พี่เพียวตอบไหมว่าพี่เพียวไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยว่างไม่ค่อยอัพอะไรเลย ฝันดีนะคะใครที่นอนแล้วก็ good night อ่า <laughs> ได้อันนี้ได้นักว่าเลขคนไหนอยากเป็นหมอเตยหัทยาโอเครู้เรื่องไม่เคยค่ะไม่เคยคุยกับกาบี้ค่ะไม่เคยเลยค่ะ อุ้ยสสภาพมันดีใช่ไหมคะ อืม ทักนายได้ไหมเหรอคะอันนี้ก็ต้องต้องไปขออนุญาตแม่ก่อนนะคะ พี่ฝน พี่ฝนใส่จริงหรือพี่ฝนแจกคนอื่นด้วยคะเนี่ย คิดว่าน่าจะกลับเมษาเลยนะคะ โอ้โหแป๊บหนึ่งนะตอนนี้อ่านไม่ทัน กลัวว่าแข่งสองทุ่มเราจะลากไปห้าทุ่มมากกว่าค่ะจริงๆอืม ภูเก็ต แซนด์บ็อกภูเก็ตก็ดีนะคะทุกคนว่าไงเพียวก็ว่าดี อุ้ยมันเยอะมากแป๊บนึงนะ เพียวเพียวอ่านไม่ทันเพียว sorry นะคะ <coughs> ตั้งแต่อ่านก่อน โอ้ยพี่น้อง เจอสวนโอ้พี่เพียวเนี่ยไม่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 รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสได้เจอไหมอยู่สวนกุหลาบอะเพราะพี่เพียว ตอนนี้พี่เพียวอยู่อยู่อยู่ตุรกีอะ อุ้ยสวัสดีค่ะเพียวเพียวเองครับ โอ้ ปวด อืมปวดอยู่นะ ก็ปวดอยู่นะ วันนี้เราจะไลฟ์ถึง สี่ทุ่มไทยนะคะ สี่ทุ่มไทยครับ ซ้อมหนักไหมช่วงนี้ก็หนักมากไม่ได้ค่ะเพราะว่า มันเป็นช่วงใกล้แข่งด้วย นะคะ จีบติดหรือจีบห่าง ถ้าจะติดก็ยากหน่อยนะคะ โอ้โหครั้งแรกที่เพียมมาห้าปีแล้วเหรอจริงเปล่า อืมมือหนูก็หนักอยู่ค่ะต้องขึ้นอยู่กับว่าตบอะไรตีอะไรแบบนี้มากกว่า <laughs> โอ้ โอ้ my god โอเค ยังครับยังไม่เข้าแปดทีมเพราะว่ามันยังแข่งไม่หมดเลย มันต้องรอแข่งเลขหนึ่งเลขสองเสร็จหรือเปล่า ตุ๊กตอกตุ๊กตอก อืมโหลดแอปพอพี่เพียวเลยจริงๆเหรอครับ จริงนะครับ รูปในบล็อกอ่า <laughs> เฮ้ย ไหนขอลองจับหน่อยอืม อะไรนะถ่ายรูปกับบอสโควิดมาฝากหน่อย ไม่ค่อยไม่ค่อยได้เจอใครค่ะ ไม่ค่อยได้เจอใครเลย <coughs> เฮ้ย ชอบใครในลีกตุรกีอะค่ะ ยังยังไม่รู้ยังไม่รู้ขอขอเจอให้ครบทุกทีมก่อนถึงจะตอบได้ค่ะ <laughs> แอมแอม จริงเหรอ แสดงว่ามาถูกเวลาหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ค่อยมีนะ หลงรักสาวตุรกี เคยได้ยินแต่หลงรักสาวพัทยาค่ะ แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่บอลที่ตัวเซตใจมา มีหลังก็ได้ <laughs> โค้งก็ได้ ถ้าขอบตาดำไง ยังเลยพี่ไอซ์ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ ไม่ได้เป็นหวัดแต่แค่เจ็บคอเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะ สู้ๆนะคะขอให้ได้เข้าคณะที่อยากเข้าแล้วก็ขอให้ทำคะแนนสอบได้ ขอให้สนุกในชีวิตมหาลัย มีหวานใจไหม ตอนนี้มีแต่หวานเย็นค่ะ โอเคไหม พี่บอบอดีขึ้นแล้วครับ ทำหน้าทำหน้าทำหน้าเคร่งเครียดกันทำหน้าตึงมา อืมเลขสิบสี่ป๊าด <laughs> พี่ไอ หนูแบบอะไรหรอไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีพิรุธนะหนูไม่ได้มีพิรุธจริงๆไม่มีไม่มี เออ ปวดคอเลย พี่ฝนอะ เด็กสิบห้าจีบพี่เพียวได้ไหมครับ อืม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  โอ๊ยอะไรกันครับเนี่ย โอ้ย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 เด็กสิบสี่จีบพี่เพียวเยอะจังช่วงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วง เด็กหลงรักเหรอครับเป็นช่วงของเด็กเหรอ